แชร์ลงหน้าเฟซนะคะไม่ต้องแชร์ลงกลุ่ม312คน นะคะ ไม่ต้องแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงแค่หน้าเฟซตัวเองคือจบ พอเลย ไปเบิ้งแข่งเรืออยู่ไหนครับอยู่ในจ่าอยู่หนองวัวซ้ออยู่โน่นหวาย นะคะอยู่โน่นหวายค่ะ แข่งเรือพาย ใครเข้ามาแล้วรายงานตัว ใช่ไหม เลขที่บ้านปอนะเลขที่บ้านปอ303แต่ไม่เคยซื้อเลยเพราะว่าไม่เคยฝันเกี่ยว เขามาเหรอทักทายพูดคุยกันนั่หา10 กว่าคนแล้วอันนี้300รู้สิเปิดไปพร้อมๆกันกดเลข1ขึ้นมา รอดูเอานะแต่ น้องปอลูกครึ่งหรือเปล่าปอไม่ใช่ลูกครึ่งค่ะ ปอไม่ใช่ลูกครึ่งปอ บอเป็นลูกครึ่งเด้อบอเป็นลูกครึ่งเป็นคล้ายๆกับว่าผู้ชายคมมากกว่าค่ะเป็นผู้ชายที่ คมๆนะเนี่ย แต่ก่อนนะคะปอเป็นผู้ชายที่คมๆเป็นเหมือนออกแขกๆหน่อยหน้าเหมือนแขกๆหน่อย นะคะหน้าเหมือนแขกๆหน่อย เลขสวย แม่นเลขสวยศูนย์ แต่ว่าทุกคนคิดว่ามีศูนย์ไหมงวดนี้แต่ว่าซื้อติดไว้หน่อย มีไม่มีก็ซื้อติดไว้โลดชอบศูนย์ไหนก็ซื้อติดไว้โลด หนูว่าเป็นตะมาอยู่ นะคะ หนูสิเปิดชุดล่างพร้อมกันเด้อชุดบนเอาวันที่เท่าไหร่ ชุดบนอยากได้วันที่เท่าไหร่ ดู ชุดบน วันนี้วันที่7เนาะ เราสัญญากันว่าวันที่7เราจะให้ชุดล่าง ชุดบนเอาวันที่13เด้อ วันอาทิตย์ที่จะถึงเด้อเอาชุดบน งานหลายงามหลายเลยต้องว่าโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อาจจะเป็นเพราะฟิลเตอร์นำชอบมาก303เลขที่บ้านปอนี่ละเลขที่บ้านใหม่นะคะ ไม่หนูมาอยู่ในปีหนึ่งแล้วบ่ถือเลยนะคะเพราะว่าบริซื้อน้ำจ้าทัว นะคะพร้อมยัง พร้อมแล้วมาพร้อมกัน หนูจะแกะเด้อไปพร้อมๆกัน แล้วดูให้ชัดเจน วันที่13นะพอให้ชุดบนเด้อ วันที่7เนี่ย วันที่7หนูให้ชุดล่างนะจำให้ดีนะ วันที่7หนูให้ชุดล่างสีผมสวยมากๆเลยค่ะน้องปอขอบคุณนะคะ มันเป็นสีมนๆจังไหนบุ๋มหนูบอกว่าถือ นะคะ แชร์ลงหน้าเฟซตัวเองพอนะคะไม่ต้องแชร์ลงกลุ่มเด้อ เอาแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองพอใครอย่ากดลืมบอกไปนะคะลิงก์ที่ปอปักหมุด คือ งวดนี้มีเลขด่วนสายด่วนเด้อคือเก่าใครอยากได้สายด่วนตอนบ่าย 2นะคะ ให้จิ้มลิงก์เข้าไปล่อเด้อนะคะชัดเจนนะ เดี๋ยวจะว่าไม่เห็นกันอีก นะคะ เอา3ค่ะงวดนี้ เด่น3เด้อ ตัวแรก3อะไรแม่3อะไร เด่น3ล่างนะคะงวดนี้นะเด่น3ล่างเด้อ ตัวแรกนะ ตัวแรกคือ30ค่ะ ตัวแรกนะ ซื้อไหม ชอบไหม ชอบไหมซื้อ ไม่ชอบไม่ต้องซื้อ นะคะไม่ชอบไม่ต้องซื้อค่ะ ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองค่ะ แคปหน้าจอค่ะแม่ แล้วพิมพ์คำว่า เด่น3ขึ้นมาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า เด่น3ขึ้นมาค่ะ แคปหน้าจอนะทุกๆคนเลย ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยเฮงๆปังๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจกันด้วยนะ